อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่านะฮะอ้อนคนนี้ก็ดีกว่าครับมามี่ฮันนี่แฟนจ๋า
เขาจะมีคอนเสิร์ตเหรอ
ถูกต้องนะฮะหลายวาระพิเศษมากๆเลยนะครับเราเป็นสกู๊ปพิเศษสัมภาษณ์เธอคนนี้ครับเบกกี้รีเบคก้าเชิญชมครับ ห้องข่าวบันเทิงครับวันนี้ผมอาร์มกรกันอาสาทุกคนพามาเที่ยวแคมปิ้งกันดีกว่าและฮอตเป็นพิเศษไม่ใช่อากาศร้อนนะฮะเพราะแขกรับเชิญของเราหาคิวยากมากและน้องก็คือน่ารักสดใสที่สุดต้อนรับเบกกี้รีเบคก้า อุ๊ยขอบคุณนะมาแคมปิ้งกับพี่
โอ้ขอบคุณเหมือนกันค่ะสนุกมาก
มากับห้องข่าวบันเทิงหนึ่งเรื่องราวที่ถือว่าเป็นงานใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น Hiking Becky Day Fan Camping ใกล้แล้วนะเอช
ก็คือ
บี ดี เฮ้ยนี่มันเกี่ยวกับวันเกิดคุณหรือเปล่าเนี่ยใช่ไหม
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
เฮ้ย แสดงว่าเป็นเรื่องราวของอ่าทั้งแฟนแคมปิ้งมาเจอกัน
ใช่
แล้วก็วันเกิดด้วย
ค่ะ Yes มันคือการ celebrate ทั้งวันเกิดหนูแล้วก็มาแฟนแคมปิ้งด้วยกัน
อ่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้คิวน้องมาแคมปิ้งกับเราไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคน เพราะฉะนั้นจะมาพูดคุยอย่างเดียวไม่ได้นะเบกกี้เรา มีเกมมาให้เล่นอธิบายกติกาง่ายๆนิดเดียวครับ
อ่ะฮะ
เราจะเป่ายิงฉุบทั้งหมดห้าครั้งด้วยกันถ้าน้องชนะน้องมีสิทธิ์เลือกเปิดแผ่นป้ายได้หนึ่งแผ่นต่อหนึ่งครั้งถ้าพี่ชนะพี่จะเปิดให้น้องซึ่ง mission ของเรา
โอเค
เราจะมาทำแซนด์วิชกันเอาแรกนะ
ไป โอเค
ยังยิงยาวปากกระเป๋าปากกระเป๋า
เอา เอา ยังยัง
ได้บ้าง
ยังยิงยาว
ไทยเวอร์ชั่นเขาจะร้องว่ายังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ
แล้วค่อยชุบ
โอเคเบกกี้พร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบอ้าแพ้
ยังยิงยาว
ชาดามอุ้ย
ผักกาดหอม
ผักกาดหอมปากกระเป๋ายิงชุบ
ยิงชุบ
อุ้ย
ไข่ดาว
ได้ไข่ดาวปากกระเป๋ายิงชุบ เฮ้ย
มะเขือเทศ
ทำไมไม่เจอ mission เลยอะปากกระเป๋ายิงชุบ
ปากกระเป๋ายิงชุบ
อืม mission ทำท่าน่ารักสาม pose ครับหนึ่งสองสาม โอ้ยคิ้วคิ้ว น่ารักไม่พอประมาณให้ทะเยอทะยานสู่อวกาศ และท่าที่สามหนึ่งสองสาม วิวปากกระเป๋ายิงชุบ
ปากกระเป๋ายิงชุบ
คุณได้เป็นให้บอกรักเป็นสามภาษาพร้อมท่า
สาม ภาษา
pose เท่ๆเอาภาษาแรกก่อนภาษาอะไร
ไทยไหม
ภาษาไทยก่อนพร้อมท่าเท่ๆนะฮะพร้อมกับกล้องนะครับ
โอเค รักนะ รักนะ
อ่ะภาษาที่สองเป็นภาษาอะไร
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์หนึ่งสองสาม
แทกาล็อก Mahal kita Mahal kita
โอ้ยภาษาที่สามครับ
ไป จีนไหม
หนึ่งสองสาม
我爱你我爱你
นี่โดนปักหัวใจกันไปรัวๆเลยละสิ น่ารักมากปรบมือให้กับเบกกี้หน่อย และด้วยที่เบกกี้เก่งมากๆแบบนี้เรามี bonus track ให้นั่นคือทะดาม
อ่า ทูน่า corn salad
อ่ะมาช่วยกันทำนะ
โอเค
กับแซนด์วิชนี้ครับลุยเลยทำไมตื่นเต้นไม่รู้
ว้า
เราดูครับหนึ่งสองสามเริ่มเลย
โอเค เอาขนมปัง
ชอบทานผักไหม ทานได้นะ
ได้ได้ได้
ต่อด้วยอะไรดี
ไข่
โอเค
เอาไปเลยไหมทั้ง
ได้พี่เล่นกล้าม
เอ๊ะ
อ่ะอันนึงแล้วกันเนาะเดี๋ยวมันทะลัก Secret Sauce ของเรา
เอาไหมคะ
เอาครับ อ๋ออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> นี่ ได้อันนี้ก็คือมั่นใจแล้วเขาบอกว่าห่อเหมือนห่อของขวัญ
นี่ไงเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ห่อ
อ่ะใช่ พี่ขออนุญาตนะ
ค่ะไปเลย เย
เสร็จแล้วคร้ับ
สวยไหมคะ
ดูดีอ่ะชิมกันซะหน่อยระวังกระดาษนะกระดาษกินไม่ได้นะ
หรอ หนูชิมเท่าเนี้ย ดีมากค่ะอร่อยมากค่ะ
ดูซิว่าจะอร่อยไหม อืม
อร่อยไหมคะ
ดีงามขออีกสองครับนี่ อร่อยขนาดนี้ Mission Complete
เย้
เก่งมากเลยเบกกี้
มามีฮันนี่แฟนจ๋าคะอย่าลืมซื้อบัตรนะคะวันที่ ยี่สิบหก November นี้แล้วนะคะแล้วก็ขายตอนเวลา สิบ โมงที่ Thai Ticket Major นะคะและถ้าใครมาไม่ได้ก็มีออนไลน์สตรีมมิ่งด้วยนะคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ราคาน่ารักแล้ววันจริงเล่นวันไหน
วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาค่ะที่ Union Hall Union Mall ค่ะเจอกันนะคะ
อ่าวอร์มนิ้วกันให้รอเลยนะครับ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้ สิบ โมงเป็นต้นไปไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะฮะรีบกดบัตรให้ได้เลยนะจะไปเจอตัวจริงหรือว่าจะไปออนไลน์ก็ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับเบกกี้ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
เย้